ในบทนี้นะครับเราจะมารู้จักกับ โปรแกรม Arena นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ นิยมใช้แพร่หลายในการสร้างแบบจำลอง ให้กับ โดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องมือแทนที่เราจะเขียนโปรแกรมนะครับถ้าเราใช้ตัวโปรแกรม Arena เราสามารถที่จะ ลากองค์ประกอบต่างๆแล้วก็สามารถสร้างแบบจำลองได้โดยไม่ยากเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะใช้ เปิดใช้ในโปรแกรม Arena นะครับก็ควรจะมีความรู้พื้นฐานว่า ศัพท์ต่างๆนะครับ ในโปรแกรม Arena มีอะไรบ้างที่ใช้ในการแบบจำลองนะครับก็คือส่วนประกอบต่างๆในระบบนะครับโดยปกตินะครับระบบเราจะแทนด้วยบล็อกสี่เหลี่ยมนี้ ก็คือมีระบบงานอยู่ระบบหนึ่งอาจจะเป็นระบบการให้บริการของธนาคารของโรงพยาบาลของโรงรับจำนำหรือระบบการผลิตหรือระบบ การขนส่งต่างๆอันนี้เราก็จะเป็นระบบนะครับ ระบบเนี่ยก็จะประกอบส่วนสำคัญส่วนที่1ก็คือ entity นะครับ entity ก็คือ วัตถุนะครับที่ ผู้ที่สร้างแบบจำลองกำลังสนใจนะครับเพื่อที่ให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปในระบบนะครับ entity ความหมายของ entity นี่ก็คือวัตถุอาจจะเป็นคนก็ได้ครับ คนอาจจะเป็นลูกค้าอาจจะเป็นวัตถุดิบอาจจะเป็นชิ้นงาน ก็คือเรากำลังจะจำลองแบบเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการสร้าง entity ขึ้นมาก่อนนะครับ entity นะครับวิธีการสร้าง entity นะครับก็คือเราจะสร้างด้วยโมดูลที่ชื่อว่า create นะครับ create นะครับส่วนการ ปรับแก้ค่าพารามิเตอร์ต่างๆใน entity เราก็จะสามารถคลิกไปที่ตรง spreadsheet ตรง entity ตรงนี้ได้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูป spreadsheet อันนี้ส่วนการสร้าง entity ในบล็อกตรงส่วน flowchart เนี่ยเราสามารถใช้บล็อกที่ชื่อว่า create ในการสร้างได้เมื่อเราสร้างเสร็จแล้ว ก็จะมีชุดของ วัตถุที่เข้ามาในระบบนะครับ เมื่อเข้ามาในระบบแล้วเราจะต้องกำหนดอะไรบ้างในระบบนะครับในระบบของเราก็ จะต้องกำหนดนะครับก็คือ1 process ในระบบนะครับ process ของเราอาจจะเป็นลักษณะ delay เฉยๆ delay เฉยๆนะครับหรือ process ของเราอาจจะจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรก็มีเหมือนกันนะครับใช้ทรัพยากรอย่างเช่น ต้องใช้ช่างตัดผมต้องใช้เครื่องจักรต้องใช้พนักงาน ในขบวนการ process นั้นๆเราก็จะมีการกำหนด ตรง process นะครับ กำหนดทรัพยากรเราก็จะกำหนดใส่ในตรง resource นะครับรวมถึงตรง process ด้วย ก็คือ2ส่วนนี้ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึงนะครับ เมื่อมี process ไปปุ๊บสังเกตนะครับเมื่อมีระบบเข้ามาแล้วมี process ปุ๊บ จะต้องมักจะเกิดคิวเสมอ เมื่อถ้า process นี้ให้บริการไม่ทันนะครับหรือขบวนการงานนั้นไม่บริการไม่ทันปุ๊บมันก็จะเกิดคิวหรือแถวคอยขึ้นมา แถวคอยเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดรูปแบบพารามิเตอร์ของแถวคอยได้อีก เราก็สามารถกำหนดใน Q spreadsheet ที่ชื่อว่า Q ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับของระบบนะครับ บางระบบนะครับอาจจะมีการไหลของตัว entity ไปในหลาย ๆ ทิศทางนะครับ เราสามารถใช้บล็อกที่เป็นดีไซน์ได้ เพราะฉะนั้นพอเรามีโจทย์ปุ๊บ เราจะต้องมาสร้าง flowchart ก่อน flowchart ว่ามันจะต้องมี process อะไร ในแต่ละ process เนี่ยเมื่อ entity ไหลออกจาก process นี้แล้ว มีส่วนที่จะแยกตัว entity ไปตามระบบอื่น ๆ หรือไม่ ถ้าแยกเราก็ต้องใช้บล็อกดีไซน์นั้นเข้ามา รวมถึงถ้ามีการกำหนด resource กำหนดทรัพยากร เราก็สามารถกำหนดเพิ่มขึ้นใน spreadsheet ที่เป็น resource นั้น เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนะครับ วิธีการสร้าง flowchart เนี่ยทำยังไง ตอนนี้ให้รู้ภาพรวมคร่าวๆก่อนนะครับว่าหลังจาก entity เข้าไหลเข้าในระบบเรียบร้อย ตอนจบนะครับของ entity จะต้องออกมาจากระบบนะครับ การออกมาจากระบบของ entity นะครับ ก็คือจะต้องปิดด้วยบล็อกที่ชื่อว่า dispose นะครับ flowchart ตัวนี้ที่ชื่อว่า dispose นะครับ เหมือนเป็นการจบหรือเป็นประตูออกจากระบบของ element นั่นเองของ entity นั่นเองโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ คราวนี้เราจะมาดูความหมายนะครับของ entity กันนะครับ entity นะครับก็หมายถึงสิ่งที่ถูกกำหนดเพื่อป้อนเข้าไปในระบบของเรา entity อาจจะเป็นตัวแทนของวัตถุ หรือจะเป็นคนสัตว์สิ่งของอะไรก็ได้ ทุกอย่างเลยนะครับ ที่เราอยากจะให้มันไหลเข้าไปในระบบ เราจะเรียกนิยามนี้ว่า entity นะครับ ส่วนต่อไปนะครับในส่วนของ entity จะมีคุณสมบัติประจำตัวของมันนะครับ คุณสมบัติประจำตัวเราจะเรียกว่า attribute นะครับ สังเกตนะครับ ในโปรแกรม Arena นะครับ attribute ที่สำคัญนะครับ คือคุณสมบัติประจำตัวที่สำคัญของ entity ใน Arena เนี่ย ก็จะมี 2 ค่านี้นะคือ 1 entity type นะครับ เราสามารถพิมพ์ใส่เข้าไปนะครับ ว่าเราอยากให้มีชนิดอะไร แล้วก็ initial picture ก็คือรูปภาพที่จะแสดง attribute รูปภาพตัว initial picture เนี่ยจะเป็น attribute ที่คอยแสดงรูปภาพเพื่อแสดงตัวแทนของ entity นั้นๆนะครับ อาจจะทำเป็นรูปคนรูปรถอะไรก็ตาม แล้วมันก็จะไหลเข้าไป